โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันในเรื่องของวิธีทำ motion graphic อย่างง่ายๆ ในโปรแกรม After Effect กันนะครับ ซึ่งโจทย์ที่ผมตั้งไว้นั่นก็คือการทำ motion animation เพื่อที่จะนำเสนอหรือว่า present ธงชาติไทยของเรานี่เองนะครับ ซึ่งก็เป็นโจทย์ง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งตัว animation เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือการเคลื่อนไหวของวงกลมทั้งสามสีนะครับ ก็คือสีน้ำเงิน สีขาว แล้วก็สีแดงนะครับ จากนั้นก็จะทำการ transform จากวงกลมกลายเป็นธงชาติไทยนะครับ แล้วก็ตามด้วย text คำว่า Thailand เนี่ยพุ่งเข้ามาจากทางด้านขวานะครับผม ซึ่งก็จะเพิ่มความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ซึ่งว่าก็อาจจะสามารถเอาไป apply หรือว่าประยุกต์ประยุกต์ใช้นะครับในการทำ motion อื่นๆได้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากการสร้าง new composition ขึ้นมาใหม่นะครับ ผมก็จะตั้งเวลาให้เหลือสักประมาณห้าวิแล้วกันนะครับ แล้วก็โอเค ทีนี้เราก็มาเริ่มจากการสร้าง new solid ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะใช้เป็น background ซึ่งผมก็จะใช้สีขาวนี่แหละนะครับผม โอเค เราก็จะได้ solid ขึ้นมาใหม่ละ ทีนี้ปัญหาก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ล็อกมันไว้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ล็อกมันไว้เนี่ย เวลาเราเอาเมาส์ไป select โดน มันก็จะเคลื่อนที่ตามเมาส์ของเรานะครับ ผมก็จะทำการล็อกมันไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันส่งผลเอฟเฟกต์อะไรกับเมาส์ของผมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาสร้างวงกลมนะครับขึ้นมาก่อน โดยการกด Shift ใช้เครื่องมือนี้นะครับ แล้วก็กด Shift ค้างไว้ แล้วก็ลากมันออกมา ประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็เริ่มจากวงกลมสีแดง จากนั้นเราก็จะมาสร้างวงกลมที่เหลืออีกสองวงนั้นก็คือสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ผมก็จะทำการ select ที่ layer ของวงกลมสีแดงนี้นะครับ แล้วก็จะทำการ duplicate มันออกมา โดยการกด Ctrl แล้วก็ D นะครับ จะเห็นได้ว่ามันสร้างขึ้นมาอีก layer หนึ่งแล้วนะครับ แบบนี้นะครับผมอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราก็พยายามที่จะเห็นจุดตรงนี้ไหมครับ นั่นก็คือจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ แล้วก็ควรที่จะปรับมันให้อยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความง่ายในการใส่ Key Animation นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ใช้เครื่องมือนี้นะครับ Pen Behind Tool นะครับ โอเค ทีนี้ทั้งสองวงนี้ยังเป็นสีแดงอยู่ ผมก็จะทำการเปลี่ยน นะครับ วงที่สองเนี่ยให้เป็นสีขาวซะนะครับ ผมจะขอปิด background สีขาวไว้ก่อนแล้วกัน เพื่อที่จะง่ายในการดูสีขาววงตัววงกลมสีขาวนี้นะครับ แล้วผมก็จะ duplicate มาอีกวงหนึ่งนะครับ โดยการกด Ctrl D ก็จะได้อีกวงหนึ่งออกมานะครับ ส่วนวงเนี้ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินซะนะครับ ซึ่งธงชาติไทยของเราเนี่ยจะไม่ใช่สีน้ำเงิน สว่างนะครับ จะเป็นสีน้ำเงิน ทึมๆนิดนึง ผมไม่แน่ใจว่า ชื่อทางการของภาษาไทยเนี่ยเรียกว่าอะไรนะครับ โอเค ผมว่ามันน่าจะทึมกว่านี้นะ โอเค ประมาณนี้ นะครับ หลังจากที่เราได้วงกลมสามวงแล้วเนี่ย เรามาดูที่ช่องสี่เหลี่ยมข้างหน้านี้นะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนสีให้มันหน่อยนะครับ เพื่อที่จะ ให้ง่ายต่อการดูว่าตัวไหนเป็นสีอะไรนะครับ ประมาณนี้ สีแดง สีขาว สีน้ำเงินนะครับผม โอเค หลังจากนั้นเราก็จะทำการ ใส่ Key Animation ให้กับมันนะครับ โดยการที่จะ select ทั้งสาม layer พร้อมกัน แล้วก็กด ตัว option มันออกมานะครับ การที่ผม select สาม layer พร้อมกันเนี่ย ข้อดีก็คือเวลาเราใส่ key animation ให้กับมันเนี่ย มันจะใส่พร้อมกันทั้งสาม layer นะครับ เราไม่ต้องมาเสียเวลาทำทีละ layer นะครับ โอเค ผมจะเริ่มจากการใส่ key scale ให้กับ animation นะครับ โดยที่ผมจะให้ animation ของผมเนี่ยเริ่ม เริ่มเล่นในวินาทีที่หนึ่งนะครับ ผมไม่อยากให้มันเปิด animation ขึ้นมาแล้วเล่นเลยอย่างเงี้ย ผมอยากให้มัน blank ไว้ก่อนสักหนึ่งวินาทีนะครับ กดคีย์ที่ scale นะครับ แล้วก็มันควรที่จะเริ่มต้นจาก scale ศูนย์นะครับ ก็คือไม่มีเลยนั่นเอง แล้วผมก็จะเลื่อนตัว time indicator มาเล็กน้อยนะครับ น่าจะสักประมาณ สามถึงสี่ เฟรม แล้วก็ scale ขึ้นมา ให้มันล้นจอไปเลยนะครับ แบบนี้ แล้วผมก็จะให้มันโฮอยู่อย่างนี้ ให้มันค้างไว้อย่างนี้ประมาณสัก ห้าถึงหก เฟรมนะครับ แล้วก็กดคีย์ให้มัน นะครับ จะเห็นว่าเรากดคีย์ครั้งเดียวเนี่ย แต่ว่าคีย์แอนิเมชันของ layer อื่นเนี่ย มันก็จะขึ้นมาตามด้วยอย่างนี้นะครับ ขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็ค้างไว้เล็กน้อย เสร็จแล้วก็ หดลงนะครับ สเกลเล็กลง ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ซึ่งพอมันหดลงมาแล้วเนี่ย สเกลของทั้งสามวงเนี่ยมันจะไม่เท่ากันถูกไหมครับ เพราะว่าวงกลมวงสีน้ำเงินเนี่ยจะต้องเล็กสุดตามมาด้วยขอบที่เป็นสีขาว แล้วก็ขอบที่เป็นสีแดงนะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่ค่าทีละ layer นะครับ เราจะไม่ select สาม layer พร้อมกันแล้วนะ โอเค ตัวสีขาวผมก็จะสเกลขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ น่าจะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวสีแดงก็จะสเกลขึ้นมา ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค สีขาวขึ้นอีกหน่อยแล้วกันนะ โอเคนะครับทีนี้เรามาลอง play กันดูนิดนึงนะครับ โดยการกดศูนย์ มันจะทำการคำนวณค่าแป๊บหนึ่งแล้วก็จะ play ให้เรานะครับ ผมรู้สึกว่ามันโฮ มันโฮเร็วไปหน่อย ผมอยากให้มันค้างนานกว่านี้นะครับ ในช่วงที่มันขยายขึ้นไป ผมก็จะทำการรวบคีย์ช่วงนี้นะครับ ช่วงที่สีน้ำเงินค้างไว้เนี่ย ทั้งสามวงค้างเนี่ย รวบแล้วก็เลื่อนมาเล็กน้อยนะครับ ทีนี้ลองเล่นดูสิโอเค ตัวนี้เราสามารถปรับความเร็วความช้าได้ตามใจเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาใส่คีย์หลังจากที่มันหดลงมาแล้วเนี่ย ผมอยากจะให้ตัวลูกบอลสาม สามลูกเนี่ย มันมีความรู้สึกมันเด้งๆนิดหน่อยนะครับ ผมก็จะเลื่อนมาสักประมาณหกคีย์นะครับ คือเด้งครั้งแรกเนี่ย ผมจะให้ใช้ระยะเวลาประมาณหกเฟรมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืม select ทั้งสามวงนะครับ แล้วก็ใส่คีย์ให้มันนะครับ ทีนี้เราก็จะได้คีย์ต้นแล้วก็คีย์ปลายที่มีค่าเดียวกันนะครับ คีย์ต้นก็คือตรงนี้ คีย์ปลายก็คือตรงนี้นะครับ เป็นค่าเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าวงกลมยังไม่ขยับ ทีนี้เราจะมาใส่ค่าตรงกลาง ก็คือค่าที่มันขยายขึ้นนะครับ มันน่าจะ อ่า ผมให้ขยายประมาณนี้แล้วกัน เราก็จะเห็นว่า อ่า เราก็จะเห็นว่ามัน มีลักษณะเหมือนเด้งขึ้นนะครับ ปุ๊บ ขึ้นมาอย่างนี้ โอเค ทีนี้จังหวะที่สองเนี่ย จังหวะแรกเราใช้หกเฟรมนะครับ จังหวะที่สองผมจะลดลงมาเหลือสี่เฟรมแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ใส่คีย์ให้มันนะครับ ก็จะได้คีย์ต้น คีย์ต้นก็คือตรงนี้ คีย์ปลายก็คือตรงนี้ เป็นค่าเดียวกันนะครับ แล้วก็มาใส่คีย์ตรงกลาง ให้มันขยายขึ้น อีกเล็กน้อยนะครับ ซึ่งมันควรที่จะขยายน้อยกว่ารอบแรกนะฮะ ประมาณนี้แล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ผมอ่าจะขยายเยอะไปหน่อย โอเค ทีนี้จังหวะที่สามเนี่ย จังหวะแรกเราใช้หกเฟรม จังหวะที่สองเราใช้สี่เฟรม จังหวะที่สามผมจะใช้สองเฟรมนะครับ หนึ่ง สอง ใส่คีย์ปุ๊บ ได้คีย์ต้น แล้วก็คีย์ปลายที่เป็นค่าเดียวกัน เรามาใส่คีย์ตรงกลางนะครับ ทีนี้จะขาย จุดเนี้ยจะขยายขึ้นน้อยมากนะครับ เล็กๆเลย น่าจะสักประมาณนี้ โอเค ทีนี้เรามาลอง play ดูกัน กดศูนย์ อ่า จะเห็นว่าพอลูกบอลมันหดเข้ามาเนี่ย มันมีอาการเด้งนิดหน่อยนะครับ ให้มันเกิด motion ที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่า ลูกบอลทั้งสามวงเนี่ย มันมี key animation ที่ เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ในช่วงเวลาที่ตรงกัน ซึ่งจริงๆมันควรที่จะอย่างจังหวะเนี้ย สีขาว เออ สีแดง มันควรที่จะ ขยายออกมาก่อน ตามด้วยสีขาว แล้วก็ตามด้วยสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งพอผมใส่ key animation ทั้งสาม ทั้งสาม layer เนี่ยพร้อมๆกัน key มันก็จะเกิดขึ้นใน timing เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาขยับ key frame ให้มันเกิดการเหลื่อมล้ำกันเล็กน้อยนะครับ ซึ่งจังหวะเนี้ยสีแดงมันควรที่จะพุ่งออกมาก่อน ถูกไหมครับ จริงๆมันพุ่งมาพร้อมกันอะทั้งสามวง แต่ว่าสีน้ำเงินมันทับอยู่นะครับ เลยไม่เลยมองไม่เห็น สีแดงก็คือ layer นี้มันควรที่จะพุ่งมาก่อนนะครับ ตามด้วยสีขาวแล้วก็สีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นผมจะทำการเลื่อนคีย์สีขาวแล้วก็วงสีน้ำเงิน ถอยหลังลงมานะครับ เพื่อที่จะให้สีแดงนั้นเห็นก่อน ประมาณนี้ โอเค จะเห็นว่าตอนนี้สีแดงพุ่งมาแล้ว แล้วตามด้วยสีขาวแล้วก็สีน้ำเงิน ซึ่ง ซึ่งยังไม่เห็นสีขาว เพราะว่าตอนนี้มันพุ่งมาพร้อมกันอยู่กับสีน้ำเงินนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเลื่อน keyframe ของตัววงสีน้ำเงินให้ช้ากว่าเพื่อนนะครับ ประมาณนี้ อ่า จะเห็นว่า timing ไม่เท่ากันละนะครับ ทีนี้จังหวะที่มันหดลงมาล่ะ เป็นยังไงนะครับ จังหวะที่มันหดลงมาเนี่ย มันควรที่จะเป็นวงสีน้ำเงินหดลงมาก่อน ตามด้วยสีขาว แล้วก็ตามด้วยสีแดงนะครับ ผมก็จะทำการเลื่อนคีย์ของมันนะครับ โดยที่เรายึดสีน้ำเงินเนี่ยไว้ที่เดิมนี่แหละนะครับ แต่เราจะถอยตัวสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินให้มันแสดงผลตามหลังมานะครับ แล้วก็เลื่อนตัวสีแดงให้ตามหลังลงมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ลองกด play สิ อ่า จะเห็นว่ามันเกิดการ overlap timing ที่เหลื่อมล้ำกันเล็กน้อยนะครับ มันทำให้เออมันดูน่าสนใจนะ อะไรประมาณนี้นะครับผม หลังจากที่เราได้แอนิเมชันในส่วนของวงกลมเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็จะปิดในส่วนของ Option ของทั้งสาม layer ลงนะครับ แล้วผมก็จะสร้าง new solid ขึ้นมาใหม่ ก็คือสีขาว ซึ่งเป็นเหมือนอันแรกที่เราใช้ทำ background นี่แหละ แต่คราวนี้เราจะไม่ได้ทำใช้ทำ background นะครับ เราใช้ทำเป็น foreground เราก็จะหดลงมาเล็กน้อยนะครับ อ่าหดลงมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จัดวาง position ของมันให้บังขอบของวงกลมนะครับ แล้วก็ผมก็จะ duplicate ขึ้นมาอีกอันนึงนะ โดยการกด Ctrl D Ctrl D นะครับ แล้วก็จับลากมันมานะครับ โอเค ให้มันบังขอบของวงกลมประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมขอเปิดตา layer background แล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะได้ขอบสีขาวสองขอบแล้ว เพื่อที่จะมาบังวงกลมทั้งสามวงนะครับ จากนั้นผมจะใส่ Key Animation ให้กับสีขาว ขอบสีขาวทั้งสองอันนี้นะครับ โดยที่ตัวเนี้ยผมจะให้มันเลื่อนขึ้นมาจากด้านบนลงมา ส่วนตัวเนี้ยจะให้มันเลื่อนจากด้านล่างขึ้นไปนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ transform นะครับ แล้วก็เราเลือก timing ที่จะจะให้มันพุ่งเข้ามานะครับ ซึ่งจริงๆเราทำไปก่อนก็ได้แล้วเราค่อยมาเลื่อน key ทีหลังนะครับ ผมก็จะใส่ key ให้กับตัว position นะครับ position โอเค หลังจากนั้นผมก็จะเลื่อน time indicator มาด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ น่าจะสักประมาณ สองถึงสาม เฟรมนะครับ ในส่วนของตัวนี้ผมจะให้มันเลื่อนลงมานะครับ เพราะฉะนั้น position เริ่มต้นของมันเนี่ย มันควรที่จะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ สังเกตว่าพอเราใส่คีย์ให้มันเนี่ย มันพอเราปรับค่าตรงนี้มันจะใส่คีย์ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ มันก็ควรที่จะเลื่อนลงมานะครับ แบบนี้ ซึ่งพอเรา play แล้วเนี่ย มันก็จะพุ่งเข้ามาบังขอบของวงกลมไว้นะครับ เราลองมาดูกันโอเค ผมมีความรู้สึกว่าสีขาวเนี่ยมันพุ่งเข้ามาเร็ว ใช้ความเร็วเยอะไปหน่อย ผมจะยืด timing ของมันนะครับ ผมก็จะรวบทั้งสองคีย์ของทั้งวงกลมสี่เหลี่ยมด้านซ้ายแล้วก็สี่เหลี่ยมด้านขวานะครับ แล้วก็เลื่อนมาสักเฟรมหนึ่งแล้วกัน ลองดูนะครับ โอเค โอเค เราก็จะได้แอนิเมชันของสี่เหลี่ยมทั้งสองข้างแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะทำการ transform วงกลมทั้งสามวงเนี่ย ทั้งสีน้ำเงินสีขาวแล้วก็สีแดงเนี่ย จากวงกลมให้กลายเป็นสี่เหลี่ยมธงชาติไทยของเรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาใส่ key animation ทีละวงเนี่ย มันค่อนข้างลำบากจริงไหมฮะ มันโอ้โห หลายตัวเลย เพราะฉะนั้นผมจะทำการสร้าง layer หนึ่งขึ้นมาเป็น layer ที่จะใช้ควบคุมทั้งสาม ทั้งสาม layer เนี่ยไปพร้อมๆกันทีเดียวนะครับ โดยการสร้างไปที่ layer new แล้วก็สร้าง new object ขึ้นมานะครับผม ซึ่งตอนนี้ new object เนี่ยยังไม่มีผลอะไรนะครับ ยังไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ไม่ว่าผมจะขยับอะไร มันก็ยังไม่แสดงผลอะไรทั้งสิ้น ทีนี้ผมจะทำการ parent ทั้งสาม layer เนี่ยให้เข้ากับตัว new object ที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ โดยการมาดูที่กล่อง parent ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกตัวนี้ลากมาใส่ new object คลิกตัวนี้ลากมาใส่ new object แล้วก็คลิกตัวนี้มาใส่ new object นะครับ ที่ลักษณะนี้คือผมทำทีละ layer นะครับ หรือว่าวิธีที่ง่ายนั้นก็คือการ select ทั้งสาม layer พร้อมกัน แล้วก็คลิกแล้วก็ลากมาใส่นะครับ มันก็จะมาพร้อมกันทั้งสามวง โอเค หลังจากนั้น ผลเป็นยังไงนะครับ พอเรา ทำการเลื่อน position ของ null object แล้วเนี่ย เห็นไหมครับว่าวงกลมทั้งสามวงก็จะไปพร้อมๆกัน ทีนี้เราจะก็จะมาใส่ค่า key animation ให้กับ null object กันนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พอสีขาวเลื่อนเข้ามาปุ๊บ ผมจะให้วงกลม ธงชาติของเราเนี่ย ใหญ่ขึ้นมาก่อนเล็กน้อยนะครับ ผมก็จะใส่ key animation ให้กับตัว scale นะครับ แล้วก็เลื่อนมาสัก สามเฟรมนะครับ แล้วก็ scale ให้มันใหญ่ขึ้น ประมาณนี้นะครับ scale ให้มันใหญ่ขึ้น แล้วทีนี้ผมก็จะ ให้มัน ยังใหญ่ขึ้นอีกเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ อ่า อีกสามเฟรมนะครับ ใหญ่ มันก็จะเป็นลักษณะของขยายขึ้นใหญ่อย่างรวดเร็ว แล้วก็ต่ออีกเล็กน้อย จากนั้นผมก็จะ ทีเนี้ยผมจะ transform ให้มันกลายเป็นสี่เหลี่ยมแล้ว ซึ่งตรงนี้จะสังเกตว่าพอเรา scale ขึ้นลงเนี่ย มันจะ scale ทั้งแกน x แล้วก็แกน y ไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ทีนี้ผมจะแยกขอแยกแล้วกัน โดยการ ปลดล็อกที่เป็นลักษณะของเหมือนรูปโซ่ตัวนี้นะครับ คลิกออกไปซะ ทีนี้เราจะสามารถ ควบคุมทีละแกนได้นะครับ ผมก็จะ scale แกน y ลงมานะครับ ให้มีลักษณะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะครับ
Chaleur.
ซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่าสีน้ำเงินมันค่อนข้างใหญ่ไปหน่อยนะครับ อันนี้เราก็ต้องไปแก้สเกลของวงกลมสีน้ำเงินทีหลังกัน อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลแล้วกันนะครับ
Envahit
โอเค ปุ๊บสอบพอสเกลลงมา
mes pensées.
ผมก็จะให้มันเด้งอีกหนึ่งจังหวะนะครับ ก็จะสักใช้หกเฟรมเหมือนเดิม
Oh là là.
หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่คีย์ให้มัน เราก็จะได้คีย์ต้น แล้วก็คีย์ต้น แล้วก็คีย์ปลายตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาใส่คีย์ตรงกลาง โดยการให้มันสเกลขึ้น เล็กน้อยนะครับ ก็จะได้ลักษณะ ธงชาติที่เด้งดึง อ่า ผมรู้สึกว่ามันเด้งช้าไปหน่อยนะครับ อาจจะสัก อาจจะหดเข้ามาอีกสักเฟรม นะครับ ลองดูสิ อืม โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้แอนิเมชัน ที่เป็นลักษณะของวงกลมขยายขึ้นมาแล้วก็หดลงไปเด้งสุดท้ายก็ transform กลายเป็นธงชาติไทยนะครับ ทีนี้เราเหลืออะไร เราเหลือ text คำว่า Thailand นะครับ ผมก็จะสร้าง layer ขึ้นมาใหม่ new แล้วก็ text นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ตัวหน้าจอแล้วก็พิมพ์คำว่า Thailand แล้วก็จับ ให้ได้ position ที่ต้องการนะครับ แล้วก็ scale มัน คลิก shift แล้วก็ scale down ลงมา ทีนี้เราก็จัดตำแหน่งให้มันนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ key animation ให้กับคำว่า Thailand นะครับ ผมก็จะใส่ key position นะครับให้กับมัน ใส่ key ปุ๊บ แล้วผมก็จะ เลื่อน time indicator มาข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ ประมาณ สาม เฟรมได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วผมก็จะ เลื่อน แกน x นะครับ โอเค ให้หลุดขอบของหน้าจอไปเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ พุ่งเข้ามาลักษณะนี้ ฟลุปเข้ามา ทีนี้ผมจะให้มันเด้ง นิดนึงนะครับ เหมือนเดิม สไตล์ผมชอบเด้งๆนะครับ ฟลุปเข้ามา จะใส่คีย์ต้นคีย์ปลายให้กับมันนะครับ แล้วก็มาใส่คีย์ตรงกลาง เด้งซ้ายเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ เรามาดูกัน โอเค โอเคเลยครับ ได้เลย อ่ะ ทีนี้ผมอยากให้ลักษณะของคำว่า Thailand ที่พุ่งเข้ามาเนี่ย ให้มันมีลักษณะของเบลอๆนิดนึง เหมือนเวลารถวิ่งแล้วมันเราเห็นแบบเบลอๆนิดนึงอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะใส่ เอฟเฟกต์ motion blur ให้กับมันนะครับ โดยการไปที่กล่อง อ่า effects and preset นะครับ แล้วก็พิมพ์ motion blur อ่า เราก็จะเห็นตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลากมันมาใส่ตัว layer คำว่า Thailand ซะ อ่า เราจะเห็นลักษณะเบลอๆนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ลอง play ดูสิ อ่า จะเห็นไหมว่ามันเบลอเล็กน้อยนะครับ ถ้าใครยังรู้สึกว่ามันยังเบลอไม่พอ เราก็มาปรับค่าที่บริเวณนี้นะครับ ผมใส่ค่าให้สัก สิบห้าแล้วกัน โอเค อืม มันก็จะเบลอมากขึ้น นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ ของแต่ละบุคคลเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การทำ motion graphic animation แบบง่ายๆในสไตล์ของผมนะครับ ซึ่ง เทคนิคพวกนี้อาจจะเอาไปประยุกต์ใช้ในกับ กับงานต่างๆ ของทุกๆคนได้นะครับ ไม่ว่าจะการเป็นการใส่ Key Animation หรือว่าการใช้ ตัวกล่อง Effect นี้นะครับ ซึ่งผมก็หวังว่า ตัว งานนี้จะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ชมทุกๆคนนะครับผมขอบคุณมากครับ เจอกัน